สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอวาริชภูมิ ในทุกๆวันจันทร์ เวลา แปดนาฬิกา บุคลากร กศน.อำเภอวาริชภูมิ จัดกิจกรรมเคารพธงชาติ เพื่อเป็นการปลูกฝังจิตสำนึก และการแสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อสถาบันหลักของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ บริเวณหน้าเสาธง ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราช อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวณัชวดีศรีกุลกิจ ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการกศน.อำเภอวาริชภูมิ ให้เข้าร่วมประชุมชี้แจง แนวทางการปรับปรุงห้องสมุดประชาชน ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Core Learning Space ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมซาลองบูติกส์ จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ สาม กุมภาพันธ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวาริชภูมิ พร้อมด้วยข้าราชการครู เข้าร่วมการประชุมผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา และข้าราชการทุกประเภท ครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกหก ประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมโคสิตโฆษณสันติ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ที่ ห้า กุมภาพันธ์ กศน.อำเภอวาริชภูมิ ดำเนินการจัดศูนย์สอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกโรงเรียน เอ็น เน็ต ครั้งที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนางสาวสุภาวรรณโลหิตยา พร้อมเจ้าหน้าที่จากสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ออกนิเทศติดตามผลการดำเนินงานในครั้งนี้ ณ โรงเรียนวาริชวิทยา อำเภอวาริชภูมิ ในระหว่างวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวาริชภูมิ พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอวาริชภูมิ เข้าร่วมการแข่งขันกีฬา กศน.อีสานเกม ครั้งที่ หก ณ สนามกีฬากลางจังหวัดชัยภูมิ และมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตชัยภูมิ อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวาริชภูมิ มอบหมายให้ นายเจริญสินทองทิราช ตำแหน่งครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ออกนิเทศโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรช่างเชื่อม จำนวน สี่สิบ ชั่วโมง ระหว่างวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ณ กศน.ตำบลวาริชภูมิ โดยมีผู้เข้าร่วมฝึกจำนวนทั้งสิ้น สิบห้า คน วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวาริชภูมิ พร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมอบรมคณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบล โครงการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตยตำบล สสปชต กิจกรรม สอง อบรมเสริมสร้างความรู้ประชาธิปไตยระดับตำบล รุ่นที่ สิบสอง ณ หอประชุมอำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร ประกอบด้วย อำเภอพังโคน และอำเภอวาริชภูมิ รวมจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยห้า คน ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ กศน.อำเภอวาริชภูมิ ดำเนินการจัดโครงการลูกเสือกศน.จิตอาสา ต่อต้านยาเสพติด ณ บ้านดงคำภู ตำบลปาโหล อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้น จำนวน สี่สิบ คน วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ กศน.อำเภอวาริชภูมิ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การเรียนรู้ภายในห้องสมุด โดยจัดกิจกรรมภายใต้โครงการ การปรับปรุงห้องสมุดประชาชนให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ Co-Learning Space ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ ดังนี้ หนึ่ง ระบายสีภาพสัตว์น่ารัก สอง ระบายสีหมวกวาเลนไทน์ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน ยี่สิบ คน ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอวาริชภูมิ ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวาริชภูมิ พร้อมด้วยบุคลากรครูกศน.อำเภอวาริชภูมิ จัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ กศน.อำเภอวาริชภูมิ ดำเนินการจัดโครงการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทย สำหรับเยาวชน เพื่อคัดเลือกนักศึกษาเป็นตัวแทนร่วมแข่งขันในระดับจังหวัด ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอวาริชภูมิ